สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ เราจะมาขอ เลขมงคลตอนเย็นกับพี่ปอนะครับ ซึ่งวันนี้แม่ครูไม่ได้มานะครับ แม่ครูให้พี่ปอมาขอแทนครับวันนี้ นะครับอาจจะมาเย็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขกับพี่ปอกันเลยนะครับ จะไปเบิ่งกล่องไว้ก่อน
อยากจะไปใส่
จุดธูปอันนั้นนำเด้อ
จุดธูปกำยานำเด้อลูก
ว่าเลยไล่ม่นเจ้าเลยเลย
บ่ติดตัวนี้
เทียนสิลูก ติดปะ ก็ติดแล้วนะจุดเด้อเอาติด
มื้อนี้ปู่ขาว มื้อนี้ก็ได้นำ
บอกคือปอขอนำย่าขนุนลูกพูดไปเลย
มื้อนี้หนูก็สิมาขอโชคขอลาภนำปู่เด้อปู่ขาว สิมาขอโชคขอลาภขอเลขฮานอย ขอสามตัวตรง เลขฮานอยสิออกในเวลา 17:30 น. 18:30 น. แล้วก็ 19:30 น. เป็นเลขฮานอย เหลือสองนอยหนูจะมาขอสามตัวตรงกับปู่เด้อปู่ขาว ก็ให้ ได้เห็น ได้โชคได้ลาภ สิจุด ธูป ขอให้ออกเป็นตัวเลขสามตัวเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ หนูก็มาขอโชคขอลาภนำ
ปอสิบนหยังลูก เหล้าไหไก่โต
ถ้าออกสามตัวตรง หนูก็สิขอบนไว้ หนูสิมาเอาเหล้าไหไก่โตมาถวายเด้อปู่ ปู่ขาวเอ้ย ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อปู่ ขอให้ถูกสามตัวตรงเด้อปู่เอ้ย สาธุ
นี่มันอัน
ตัวใด
เสียบลงเลยลูกเสียบลงไปเลย
อื้อ พอได้เห็น ออกให้แน่
นี่นะครับ ก็รอพี่ปอจุดธูปกำยานให้กับพวกเรานะครับ
แป๊บนึง
นี่ครับ
ไม่ใช่
นี่นะครับ ธูปมงคลวันนี้กับปู่ขาวเดี๋ยวไปติดตามตัวเลขกันเลยนะครับ นี่นะครับ ธูปมงคลวันนี้ 767 ใช่ไหมพี่ปอ
ใช่แล้ว
นี่ครับ 767 นะครับสำหรับธูปมงคลตอนเย็นวันนี้นะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้กับช่องแม่ครูแอ้วพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูจะได้หาโชคให้กับพวกเราทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี